ต่อไปเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่เราจะได้รับฟังด้วยกันในค่ำคืนนี้นะคะ ว่าสิ่งของขวัญนั้นจะเป็นอะไร เชิญพบกับอาจารย์นิกรค่ะ
สวัสดีครับ แต่ความสุขในโลกนะครับความสุขในโลกเนี่ยมันมีอยู่สามประเภทความสุขในโลกเนี่ยมีอยู่สามประเภทครับคือความสุขจอมปลอมความสุขชั่วคราวและความสุขที่แท้จริง นะ แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าเรามอบสันติสุขหรือความสุขแก่มนุษย์เนี่ยไม่เหมือนโลกนี้ให้ พระเยซูคริสต์ให้ความสุขที่แท้จริงแต่สุขในโลกเนี่ยมีอยู่สามส่วนสุขจอมปลอมสุขชั่วคราวและความสุขแท้จริงที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับท่านทราบไหมในแต่ละปีเนี่ยมีเทศกาลฉลองเยอะไปหมดเลยแต่มีเพียงสองเทศกาลเนี่ยที่ทั่วโลกทำการฉลองร่วมกันมีเพียงอยู่สองเทศกาลเท่านั้นเทศกาลแรกคือเทศกาลปีใหม่เทศกาลที่สองคือเทศกาลอะไรครับนะมะคริสต์มาสแต่หลายคนเนี่ยฉลองปีใหม่เนี่ยรู้จักความหมายคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีอะไร แต่หลายคนนี่ประหลาดนะครับฉลองคริสต์มาสแต่ไม่รู้จักความหมาย อีสานบ้านผมเดี๋ยวนี้ฉลองคริสต์มาสนะครับคริสต์มาส ดูแค่คำเดียวคือคำว่าวอคำว่าวอก็คือมือถือ มือถือหอกผมไม่ได้มั่วนิ่ม มือถือหอกจริงๆคำว่าคนภาษาจีนเนี่ยคำว่าฉันภาษาจีนเนี่ยมือถือหอกพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเป็นคริสเตียนนั่งอยู่ที่นี่คงจะรู้ดีพระเจ้าไม่ได้สร้างให้คนมือถือหอกพระเจ้าไม่ได้สร้างให้คนมือถือหอกพระเจ้าสร้างให้คนมือถืออะไร อย่าตอบโนเกียเล่นหน้าดู ฟังไว้นะครับ พระเจ้าเนี่ยสร้างคนมือถือจอบถือเสียมทำไร่ทำนาดูแลสวนเอเดนแต่เมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้ามันถืออะไร มันถือหอกไว้ทำไมกันแค่ขี้ฟันกันเหรอแค่หูกันเหรอ มันถือหอกไว้ทำไมกันครับ มันถือหอกไปฆ่ากันไปฆ่ากัน เขาเป็นพระเจ้าเลยครับจริงๆขอบคุณครับ คุณทราบไหมครับพระเยซูคริสต์เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้า พระเยซูคริสต์เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้าคุณคิดว่าพงบ้าไหมมาดูกันครับ ปีนี้ปีคริสตศักราชสองพันสิบสองปีคริสตศักราชเนี่ยเป็นปีสากลใช้กันทั่วโลกเป็นปีที่มีที่มาจากพระเยซูคริสต์คุณลองคิดดูสิครับถ้าพระเยซูคริสต์เป็นคนบ้าเอาปีคนบ้าใช้กันทั่วโลกทำไม คริสต์มาสเนี่ยฉลองกันทั่วโลกครับฉลองวันเกิดของพระเยซูคริสต์ถ้าพระเยซูคริสต์เป็นคนบ้าฉลองวันเกิดให้คนบ้าทั่วโลกเหรอครับ ไม้กางเขนเนี่ย เครื่องหมายช่วยคนโรงพยาบาลเครื่องหมายกาชาดเป็นเครื่องหมายที่มีที่มาจากพระเยซูคริสต์ถ้าพระองค์เป็นคนบ้าเอาเครื่องหมายคนบ้าเครื่องหมายช่วยคนทำไมครับ ผมประกาศข่าวประเสริฐมาสามสิบปีครับ คำถามหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยเลยคือคำถามนี้ครับอาจารย์ พระเจ้าทรงทราบล่วงหน้าไหม ว่ามนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมานั้นจะทำบาปต่อพระองค์พระเจ้าทราบล่วงหน้าไหม คำตอบก็คือทราบทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างเนี่ยสดสวยงดงามแล้วก็ปลอดภัยสำหรับพระเจ้ามีอย่างเดียวที่อันตรายคืออะไรครับ คุณกิจี้ว่าคนอันตรายไหม
อันตราย
สิ่งมีชีวิตในท้องคุณอันตรายไหม
ไม่ค่ะ
ดูสิ สิ่งมีชีวิตในท้องคุณคุณว่าอันตรายต่อแม่ไหม
ก็ ไม่ไม่เท่าไหร่
ใครว่าไม่เท่าไหร่นะ พอมันคลอดออกมานะมันอาจจะเถียงแม่มันก็ได้เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
มันอาจจะตีแม่มันก็ได้เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมอาจจะแม่มันร้องให้ก็ได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้มันอาจไม่เชื่อฟังแม่มันก็ได้เป็นไปได้ไหม
ค่ะ
คุณจีจี้ครับในเมื่อคุณรู้ว่าลูกคุณจะต้องทำผิดต่อคุณมากมายคลอดออกมาทำไมครับ คลอดมาทำไมครับ คุณรู้ไหมครับคุณแม่ที่ฉลาดนะพอเจอคำถามนี้คุณแม่ฉลาดจะตอบว่าอะไรครับ คุณคะ ดิฉันทราบดีว่าลูกที่ดิฉันคลอดออกมาต้องทำผิดต่อดิฉันแต่ดิฉันเป็นคุณแม่ดิฉันพร้อมให้อะไร เช่นเดียวกันครับให้อภัยใช่ไหมครับลูกมาขอโทษยกโทษเลยใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับคุณจีจี้พระเจ้าทราบล่วงหน้าว่ามนุษย์จะทำบาป แต่พระองค์ทำไมครับยังสร้างพระองค์พร้อมให้อะไร ให้อะไรกับมนุษย์ อภัย นะให้อภัย เห็นไหมไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าทรงสละเลยครับ พระบุตรให้กับเรา ก็มีว่ามีพระเจ้า ทุกอย่าง อ่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกบรรจุบางอย่างไว้ในหัวแล้วสิ่งที่บรรจุไว้ในหัวมนุษย์นั้นทำให้มนุษย์ทุกคนปฏิเสธไปเลยว่ามีอะไรครับพระเจ้าตอนนี้ถามว่าอะไรล่ะที่พระเจ้าบรรจุไว้ในหัวมนุษย์ทำให้มนุษย์เถียงไว้เลยว่ามีพระเจ้า ถ้าใช้ปรัชญายิวกับกรีกก็ง่ายครับอังกฤษก็ง่ายแต่ไทยนี่เข้าใจยาก แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าใส่บางอย่างไว้ในหัวมนุษย์และบางอย่างเนี่ยทำให้มนุษย์เถียงไว้เลยว่ามีพระเจ้าบางอย่างที่พระเจ้าใส่ไว้ก็คือ ไอ ซี ที่ว่าผู้สร้างมันเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนจริงไหมครับคุณดูนะเท่านี้เราก็รู้เลยครับตอนนี้คุณดูนี่มืออาชีพ อ่ะนี่ก็มืออาชีพวาดนี่ก็มืออาชีพวาดตอนนี้คุณดูเลยครับ คุณรู้ไหม I see แปลว่าอะไร ถามฝรั่งเลยนะครับ ฝรั่งบอกว่า I see แปลว่า I understand <laughs> ผมถามว่า I see ไม่ใช่ฉันมองเห็นเหรอ อันนี้ความคิดของฝรั่งมาจากอะไรครับ ก็มาจากนักปรัชญากรีกคำว่า I see แท้จริงแล้วต้องแปลว่าฉันมองเห็น แต่ในบริบทของนักปรัชญา I see ก็คือความเข้าใจ มนุษย์รู้ว่าทุกอย่างถูกสร้างโดยพระเจ้า เพราะพระเจ้าสร้างความเข้าใจไว้ในหัวของมนุษย์ครับ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์มี I see เขาไม่จำเป็นต้องเห็นหรอก ถ้าเขาเข้าใจแล้วเขาเท่ากับ see แล้วคือเห็นแล้ว นั้นทุกอย่างถูกสร้างโดยพระเจ้า